สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเชียงใหม่กันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะคะ ทุกคน ก็แม่ กูเกิ้ล จะพาไป เอ่อ ไปที่จุดชมวิวม่อนสนนะคะ ที่ดอยอ่างขางนะคะ เขาว่าสวยมากนะคะ ที่ข้างบนเขาไปกางเต็นท์กันนะคะ เป็นจุดกางเต็นท์ชมวิวชมหมอกชมทะเลหมอกกันนะคะที่นั่น ก็วันนี้ตั้งใจจะพาเพื่อนๆไปดูทะเลหมอกนะคะ อยากเห็นทะเลหมอก ก็เราก็กำลังมุ่งหน้าเดินทางไปนะคะ เอ่อ ริม ริมทางนี่จะมีวิวสวยงามมากนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะเป็นภูเขาต้นไม้สวยงาม มองแล้วก็อ้อยสบายตา แต่ แต่หนทางนี่ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครขับรถไม่เก่งอ่ะต้องระวังนะ หรือว่าหาคนขับที่เก่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่าทางจะค่อนข้างแบบว่าคดเคี้ยวเลี้ยวรถมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทางไปเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายตอนขึ้นเขา แล้วก็ใช้ระยะเวลาการเดินทางก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ เวลาไปก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปหลับในกัน เนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาแล้วนะคะ ขึ้นด้านบน ขับรถขึ้นเขา ก็ทางก็จะคดเคี้ยวหน่อยนะคะเพื่อนๆ ทางโค้งมาก บาง บางจุดก็จะเป็นโค้งหักศอกเลย แล้วก็อยู่ริม ริมแบบเหมือนเหวอะเพื่อนๆ อันตรายอยู่นะ แต่ก็สวยอะ คือไปแล้วก็คือประทับใจเนี่ยค่ะ ดอยอ่างขางเห็นป้ายไหมคะ ทางขวามือไปดอยอ่างขาง ทางซ้ายมือไปเชียงดาว เชียงดาว เอ่อ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ระยะเวลาการเดินทางตั้งแต่ ตั้งแต่ตีนเขานะคะเพื่อนๆ ขึ้นมาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง โดยประมาณนะ เพราะว่าแล้วแต่คนขับด้วยนะคะว่าใครขับช้าขับเร็วนะ ก็นั่นนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดถ้าใครจะมานะคะ มันขึ้นอยู่กับคนขับด้วยเพราะทางมันจะคดเคี้ยวอะค่ะจริงๆแล้ว อ่า ข้างหน้านี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นจุดชมวิวม่อนสนนะคะ ดอยอ่างขาง เราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะคะ ด้านหน้า ก็จะมีทางซ้ายขวาเห็นไหมคะ จอดรถได้นะคะ ซ้ายขวา สามารถจอดรถได้ เขาจะมีค่าจอดรถ ห้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนใครเอาเต็นท์มาก็จะเสียค่าพื้นที่ สามสิบ บาทนะคะ สามารถกางได้เลย แต่ต้องไปหาเจ้าหน้าที่เขานะคะ ว่าตรงไหนมีที่ว่างบ้าง แล้วก็เนี่ยค่ะ ขวาซ้ายเนี่ยสามารถจอดรถได้หมดเลย ถ้าว่างนะคะ เขาก็จะให้จอด แต่ถ้าเกิดว่าเต็มแล้วอ่ะเขาจะมีที่จอดออกไปด้านนอกอีกนะคะ มีที่จอดอีก นี่เราก็จะไปเข้าไปด้านใน ม่อนสนเห็นไหมคะ ดอยอ่างขาง เรากำลังจะเดินเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อที่จะไปสอบถามเกี่ยวกับเต็นท์นะคะว่า เต็นท์ราคาเท่าไหร่ แต่สอบถามมาแล้วก็คือ เต็นท์น่ะราคา สองร้อยห้าสิบ บาท จะนอนได้สามคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีผ้าห่มก็คนละ แปดสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ ส่วน ไอ้ อ่า ส่วนที่นอนรองอ่ะ ที่รองนอนพูดผิด ส่วนที่รองนอนอ่ะ อันละ ยี่สิบ บาทนะคะ แต่ถ้าใครไม่ลองอ่ะ คือไม่ได้นะคะ เพราะมันจะเย็นมากเลย ต้องลองนะคะ แต่แม่ Google กับพ่อ Google ก็คือ นี่เห็นไหมคะ เตรียมมาแล้ว เขามีเต็นท์ไปจองเรียบร้อย แม่ Google พ่อ Google เตรียมอะไรไปบ้าง เตรียมที่นอนยางพาราไป ขอบอกหนักมาก เอาไปสองกล่องสองลังเลย ที่นอนยางพารา ผ้านวม แต่ แต่จริงๆอ่ะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ที่เราเตรียมไปเนี่ย ข้อเสียก็คือมันหนักมาก พลุงพลังเกะกะไปหมดอ่ะ คือเหนื่อยอ่ะสรุป แต่ข้อดีของมันนะ คือตอนกลางคืนนะมันอุ่นมากนะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากอุ่นนะ ก็คือเนี่ยที่นอนน่ะ ที่นอนยางพาราเนี่ย มันนุ่ม <laughs> แล้วก็มันอุ่น มันไม่ มันไม่หนาว เพราะว่าของลูกสาวอะค่ะ เตรียมไปอะ ลูกสาวเขาเอาไปที่ เอาที่รองนอนใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมที่นอนไป ที่รองนอนผ้าห่ม คนละหนึ่งผืน เขาบอกว่าตอนกลางคืนหนาวมากนะ พลิกตัวแทบไม่ได้เลย เพราะพลิกตัวมันจะหนาวเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะไปกันน่ะ ก็คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ หรือว่าใส่เสื้อหนาๆ เพราะว่าข้างบนเนี้ยมันอากาศเย็นมาก ตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะเป็น เก้าถึงแปด เก้า เก้าถึงสิบ องศา เพราะตอนเช้าอะ สิบเอ็ด องศา เช้ามืดนะคะ ก็ไม่เชิงเช้ามืดนะ แต่ประมาณ หกเจ็ด โมงเนี่ย ก็ ก็ สิบเอ็ด องศา คือมันจะน้ำ น้ำค้างค่ะ มันตกเต็มเลย คือเปียกหมดเลยอะ หลังคา หลัง หลังเต็นท์นะคะ หลังเต็นท์ อันเนี้ย เขาจะมีที่ ที่ขายของ คือมีอะไรอะ มีของกินเยอะเลย อันนี้จะเป็นหมูกระทะนะคะ มีหมูกระทะ มีหมูจุ่ม เราก็เลือกเป็นชุดได้นะคะ แต่ราคาจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่อยากเสียเงินเยอะก็คือเตรียมไปเองนะคะ อันนี้อะแม่ Google กับพ่อ Google ไม่ได้เตรียมอะไรกันไปเลย ก็กะแบบจะได้ไม่ยุ่งยาก ก็ไปซื้อกินกันเองนะคะ แต่ก็คือก็พอได้ แต่ก็ต้องเข้าใจเขาว่าราคาเขา เขาแรง แรงนิดนึง ก็คือ คือดอยมันสูงมากอะ ขึ้นมามันลำบากมาก ก็สมราคาเขาแหละค่ะ เราต้องทำใจถ้าเราซื้อไปว่าเขาไม่ได้เลยอันเนี้ย แต่ว่าก็เลือกเลือกร้านเอานะคะ ว่าร้านไหน <laughs> ร้านไหนอร่อย เพราะว่าที่ร้านนี้ก็ ก็คือแล้วแต่ปากคนด้วยค่ะ แต่คน แต่แม่ Google ก็ว่าพอได้ กินพอกินได้นะคะ แต่ชอบอย่างเดียวก็คือมันปิ้ง แต่แฟนเขาบอกว่าหมูกระทะอร่อยนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมูกระทะ พูดผิด เอ่อ ไข่กระทะ ไข่กระทะค่ะ ไข่กระทะอร่อย ลอง ลองไปซื้อทานกันนะคะ นี่ได้ อันนี้จะได้บรรยากาศแบบมันหนาวมากนะคะ เห็นอย่างเงี้ย แบบลมมาเย็นน่ะ ลูกชายอ่ะ แทบเกือบจะไม่สบายเลย คัดจมูกตัวร้อนเลยต้องให้กินยาตอนกลางคืน เนี่ยค่ะ อากาศตอนกลางคืนมันจะเป็นแบบนี้เลย มีหมอกลงตลอดเวลา หมอกหนาๆ ยิ่งตอนเช้ายิ่งหมอกหนา ยิ่งสายยิ่งหนานะคะ หมอกอ่ะ แต่ว่าเนี่ย ลูกชายเขาก็เดินเล่น ก็บรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็ผู้คนก็คือแบบเขาไม่วุ่นวายกันนะคะ ต่างคนต่างมา บางคนเขาก็มากางเต็นท์ของเขา เขาก็นั่งกินกัน ทำอะไรกินกันสนุกสนานเฮฮากันไปเรื่อย <coughs> ก็ดีก็ดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบเนี้ย ลอง ลองไปดูค่ะ สนุก คือไม่ผิดหวังอะ ขึ้นไปไม่ผิดหวัง แต่ก็ผิดหวังอยู่อย่างเดียวคืออะไรปะ ห้องน้ำมีกลิ่นนิดนึง เนี่ยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศนะคะ โอ้ ถ้าใครมากับแฟนนะบรรยากาศโรแมนติกมากนะคะ ขอบอก แต่แม่ Google กับพ่อ Google มา แบบครอบครัวนะคะ ก็มีความแบบ เอ่อ อะไรอะ มีความสุขสนุกสนานแบบครอบครัวนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็น อ่า ที่เจ้าหน้าที่เขาไว้จ่าย จ่ายของอะ ที่ใคร ที่ใครไปเช่า เช่าที่นอนหมอนมุ้งอะค่ะ ก็ไปตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีข้างล่าง เต็นท์ก็จะมีเป็นชั้นๆนะคะเพื่อนๆ เป็นแถวๆอะ แถวใครแถวมัน แล้วเขาก็จะมีล็อกๆ ใครอยู่ล็อกไหนเขาก็จะมีเบอร์ติดไว้นะคะ แต่แม่ Google ไปอยู่ชั้นที่ มันจะมีชั้นแรกต่ำสุด ชั้นที่สองขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็เห็นวิวได้ ได้ดีอยู่ แต่ชั้นล่างสุดอะวิวไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจะไปอะเลือกชั้นกลางๆหรือข้างบนอะดี มองเห็นวิวสวยนะคะ จุดชมวิวอะ เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นจุดชมวิว แล้วก็มีที่พักทางขวาเนี่ยที่มีเต็นท์เขาจะกางเต็นท์เต็นท์ไว้เลยนะคะ ใครที่จองล็อกไหนล็อกไหนก็คือของใครของมันก็เดินไปไปพักของตัวเองเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะห้ามเสียงดังเอะอะโวยวายนะคะ ห้ามเปิดเพลงเสียงดังด้วย แต่ว่าเห็นบางคนเขาก็เปิดเพลงแต่เขาเปิดเบาๆ ก็คือเราไม่ได้รำคาญอะ แล้วก็เวลา เวลาเนี่ยเขาจะปิดไฟประมาณสามทุ่ม ทุกคนก็คือเงียบหมดนะคะ สามทุ่มเนี่ย ก็ต้องรู้จักเกรงใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ก็ยังมีคนเสียงดังอยู่นะ แต่คือไม่ดังมากหรอก แต่เราก็ได้ยินนะข้างๆเต็นท์นะ มีเสียงรำคาญรำคาญนิดนึง แต่ก็พอทนได้ พอทนไม่ได้รำคาญอะไรมากมาย เนี่ยตรงนี้เป็น เป็นที่เขาไปถ่ายรูปกันนะคะ จุดชมวิวตรงนี้เลยเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มองลงไปเนี่ยลึกมากเลยนะคะ สวยมาก เวลาหมอกเห็นหมอกไหมคะเนี่ย หมอกจะมีตลอดเวลาน่ะ ไม่ว่าเช้าหรือว่าเย็นนะคะ นี่ดูเต็นท์ดูบรรยากาศดิคะ บรรยากาศดีมากนะ คือไปเนี่ยประทับใจมากกับบรรยากาศ แล้วก็น่ากลัวมากกับตอนตอนที่ขึ้นไป <laughs> เพราะว่าทางน่ากลัวนะทางชัน แต่บางถ้าคนถ้าเป็นสายลุยเขาคงชอบอะบางคนที่เขาชอบลุยๆนะคะเขาคงไม่ได้คิดอะไรเราสนุกดี แต่เราไม่ใช่สายลุยเราก็จะกลัวๆนิดนึง แต่ก็สนุกนะ เนี่ยตอนกลางคืนบรรยากาศเห็นไหมคะ ตอนกลางคืนนะคะ เอ่อ หมอกจะลงเหมือนฝนเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาส่อง <laughs> เขาเอาโทรศัพท์ส่องไฟให้ดูหมอกว่าหมอกมันลงเยอะ อันนี้จริงๆแล้วหมอกลงเยอะจริงๆนะคะ ถ้าดูอย่างนี้เหมือนน้อย แต่ถ้าดูตาเปล่าถ้าไม่ใช่กล้องอ่ะ มันจะเยอะจะหนาค่ะ หมอกหนา เห็นไหมคะบรรยากาศ โอ้ เห็นต้นสนไหมคะ ต้นสนสวย บางคนเขาก็ยังนั่งเล่นกันอยู่นะ นั่งกินอะไรกันอยู่ พ่อ กูเกิ้ล <laughs> พ่อ กูเกิ้ล เดินไปเข้าห้องน้ำมา อันนี้ก็เข้ามาในเต็นท์นะคะ เพื่อนๆลองดูเต็นท์ เห็นไฟข้างบนเต็นท์ไหมคะ แขวนอยู่ นี่บรรยากาศในเต็นท์นะ เปิดออกมานี่คือมืดตึ๊บเลย นี่เพื่อนๆลองดู ลองดูบรรยากาศ อันนี้เดินไปเข้าห้องน้ำมานะคะ แล้วก็ผ่านจุดตรงที่เขาให้เช่าที่นอนอะไรพวกนี้ค่ะ นี่ตอนเช้านะคะเพื่อนๆ นี่เช้า เช้านี่คือ คือเจ็ดโมงกว่าแล้วนะเนี่ย นี่เจ็ดโมงกว่านะคะเพื่อนๆ เป็นไง เจ็ด เจ็ดโมงกว่าเหมือนประมาณหกโมงเช้าเลยอะ ดูบรรยากาศ ดูหมอก ดูหมอกข้างบนเห็นไหมคะ หมอกเหมือนแบบ แบบฝนตั้งเค้ามาเลย แต่จริงๆไม่ใช่ฝนนะ เป็นหมอกนะคะ หมอกลอยมา ริ้วๆ บรรยากาศตอนเช้านี่ก็คือหนาวหน หนาวขนหัวลุกเหมือนกันนะ ถ้า ถ้าคนไม่เคยเจอความหนาวนะ แต่ถ้าคนที่เขาอยู่หนาวประจำเขาก็น่าจะธรรมดาไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่เขาก็จะตอนเช้าเขาก็มาเริ่มจะมาถ่ายรูปกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงที่จุดเช็คอินตรงนี้นี่ เดี๋ยวเขาก็จะลงไปถ่ายรูปกันตรงด้านนี้ค่ะ คนจะเยอะเลย แล้วคนตอนเช้าเขาก็เริ่มมากันใหม่อีกนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเริ่มขึ้นมากันเยอะเลย รถจะจอดเต็มเลยค่ะ ตอนเช้า เนี่ยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงาม บรรยากาศดีอะ คือถ้าเราเปิดแมสมาเนี่ย หายใจนะ โอ้โห หายใจโล่งปอด แต่ว่าถ้าเปิดนานๆก็ไม่ดี เพราะว่าถ้าคนแพ้อากาศก็จะเป็นหวัดนะคะ เพราะว่าหมอกมันลงเยอะ ดู ดูบรรยากาศรอบข้างเห็นไหมคะเพื่อนๆ สดชื่นมาก มองไปเห็นแต่เขาอะ เห็นแต่ต้นไม้สีเขียวขจีสบายตา นานๆเราได้ไปเที่ยวแบบนี้เนาะ เราก็ได้สัมผัสความเย็น สัมผัสอากาศที่มันสดชื่น สบายปอดอะ เรามีความรู้สึกว่าโห เราสูดเข้าไปเนี่ยเราสบายปอดมาก อากาศดีมากอะ มันอยู่ มันอยู่บนที่สูงอะค่ะ อากาศดีมาก ไม่มีมลพิษ มีอย่างเดียวนะกลิ่นห้องน้ำ มลพิษ <laughs> เราเล่นนะคะ <laughs> เพื่อนๆ ลองมอง ลองมองไป เนี่ย บรรยากาศด้านบนน่ะ โอ้ สุขีสโมสร ใครที่ชอบกันใหม่ๆ จีบกันใหม่ๆเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยนะ ไปที่นี่ได้เลยนะคะเนี่ย มองไปแล้วก็เพลินตาเพลินใจ เอ๊ะ เห็น เห็นไหมคะ เขาเริ่มมากันแล้ว เขาเริ่มมายืนดูหมอกกันแล้วนะคะ ตอนเช้า คนก็เริ่มออกกันมาแล้ว ถ่ายรูป เริ่มมีคนมาถ่ายรูปแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอน ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะเพื่อน
สาว
เหมือนประมาณ หกโมง ตีห้าครึ่งเลยเนาะ เนี่ยเขายังติดไฟอยู่เลยเห็นไหมคะ
ชมพู่
ข้างๆเต็นท์เขาเอาไฟมาประดับด้วย
ชมพู่
ตรงนี้จะเป็นเต็นท์ลูกสาว แล้วก็เลยไฟไปนี่ก็จะเป็นเต็นท์ของแม่ กูเกิ้ล เลยไฟไปอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นเต็นท์ของแม่ กูเกิ้ล เห็นไหมคะ เห็นเขาถ่ายรูปกันไหมคะ บรรยากาศอย่างกับต่างประเทศ เราก็ไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศ แต่เราเคยดูไง เราดูแล้วเออเหมือนกันเลยเนาะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยงาม เราก็เตรียมเก็บของแล้วนะคะ แม่ Google กับพ่อ Google ก็เตรียมจะเก็บเก็บของกันแล้ว อันนี้เต็นท์ เต็นท์ที่พักนะคะ นู่น เห็นเจ้าชายไหมคะ คุณชายกับเจ้าชายเขาอยู่ในเต็นท์ คือมันนั่งหนาวอยู่ <laughs> เขาไม่ออกมาเดิน <laughs> เขาบอกว่าหนาว เป็นไงคะเพื่อนๆ ดูหมอก ดูหมอก แต่ของจริงเนี่ยหมอกหนากว่านี้นะคะ เนื่น ดู ดูพ่อ Google เขานั่งเล่นโทรศัพท์ เขาไม่ออกไปนะคะ เขาบอกว่าหนาว <laughs> ดูด้านนอกนะคะ ดูรอบข้าง บรรยากาศตอนเช้า ดูหมอกเห็นไหมคะ หมอกหนามากเลยอะ คือหมอกหนามาก แต่สวยนะ ยัง ยังมีความรู้สึกเลยเนี่ย ขนาด ขนาดแม่ Google พูดอยู่เนี่ย ยังมีความรู้สึกเลยว่า โอ้โห บรรยากาศ นี่ ลูกสาวเขาก็เซลฟี่ใหญ่เลย <laughs> เก็บภาพใจเลยตอนเช้า เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขามากันแล้วนะ เขามาเริ่มมา เริ่มมีคนเยอะแล้ว อันนี้ใกล้สองโมงแล้วนะคะเนี่ย เขาเริ่มมาถ่ายรูปกันเยอะเลย เริ่มตื่นกันมา มาเช็คอินกันตรงนี้ มาถ่ายตรงเนี่ย ตรงป้ายตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีป้ายอยู่ให้ถ่ายรูป นี่ เราก็เตรียมกำลังจะกลับกันแล้วนะคะ นี่พ่อ Google มานั่งรอตรงนี้แล้ว เตรียมจะกลับแล้วนะคะ ด้านขวามือนี่เป็นที่นั่งกินข้าวนะคะ ตอนนี้ก็สองโมง สองโมงกว่าแล้ว เห็นหมอกไหมคะ เห็นเวลาสองโมงไหมคะ หมอกอย่างกับตอนหกโมงเช้า แม่ Google ก็ทดลองกันเลย ทดลอง <laughs> นี่เด็กๆเขาก็มานั่งกินข้าวกันทางด้านขวาเนี่ยค่ะจะมีที่นั่งขายของเยอะแยะเลยนะคะ ก็มานั่งกินไข่กระทะ ไข่กระทะนี่เขาชอบกินกันสองคนนี่กินขนมปังปิ้ง แล้วก็แต่แม่ Google ก็กินมันปิ้ง ชอบกินมันปิ้ง เด็กๆเขาก็กินมาม่ากัน แต่เขามีขายหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ ถ้ามาก็ลองมาเดิน ลองมาเดินดูนะคะ เขามีขายของหลายอย่าง มีสตรอเบอรี่ มีเยอะแยะเลยอ่ะ ทดลอง ทดลองควันกันเลย ควันออกจากปาก แม่ Google ก็จะเอามั่ง <laughs> จะทดลองควันออกจากปากมั่ง เราก็เตรียมจะกลับกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ เราก็จะทำคลิปมาให้ดูใหม่อีกทีนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย